สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Attack on Titan นั่นเองนะเป็นเกมในมือถือนะครับผมและเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ผมได้อัดคลิปลงไป ไม่กี่วันที่แล้วนะครับผมนะก็เป็นเวอร์ชันนะครับผมนะ 0.04 นั่นเองนะครับผมนะก็มีเขาเรียกว่าน้องๆหลายคนนะฮะบอกว่าพี่มันมี Easter egg อย่างหนึ่งนะครับผมไม่รู้มันคืออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะซึ่งเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะว่ามันคืออะไรนะซึ่งแนวสับนะครับผมนะมันจะมี Easter egg อะไรนะฮะสำหรับในคอมนะครับผมนะมันจะมีโมเดลของเอเลนนะครับผมที่ยืนอยู่หน้าเนี่ยมันจะมีให้ดูนะฮะแต่ว่าในเวอร์ชันมือถือ มันไม่มีหรือว่ามันมีแต่ว่าเรายังไม่เจอนี่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบ มี Easter egg อันไหนนะครับผมนะฮะที่แบบว่าทางผู้พัฒนาเขาทำการซ่อนไว้แล้วเจอก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะหรือก็ทักผมไปทางเพจเลยนะอันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับผมนะทักผมมาในเพจนะครับผมนะเข้ามานะก็เปิดหน้าเกมนะครับผมนะนี่ครับผมเราเห็นโหมดtutorial นะครับผมนะ tutorial นะตรงนี้นะครับผมนะที่ผมวงไปผมไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะตรงนี้นะครับผมนะก็กดเข้าไปเลยนะครับผม นี่ฮะ มันจะอยู่เข้ามาแล้วนะครับผมนะมันจะหันหน้ามาทางนี้นะครับผมนะแต่ว่าเราจะเขาเรียกไม่สนใจนะครับผมนะเราจะหันหลังมาฮะ นี่ครับผมนะฮะซึ่ง สังเกตดูนะครับผมนั้นจะมีแบบ ลาวานะผมขอเรียกเป็นลาวากันแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ไอ้ตรงกลางตรงนั้นนะจะมีกรอบสี่เหลี่ยมแบบเล็กๆนะครับผมนะซึ่งมองเผินๆแล้วก็จะอาจจะแบบมันไม่มีอะไรนะครับผมนะพอเรากดสลิงไปดูฮะ ภาพโอ้ นี่ฮะเข้ามาแล้วนะครับผมนะซึ่งจะมีโมเดลของเอเลนอยู่นะครับผมนะซึ่ง เวอร์ชันในคอมนะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นร่างไททันนะครับผมนะแต่เวอร์ชันในโทรศัพท์มันเป็น โมเดลของร่างคนนั่นเองนะครับผมนะก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะในโทรศัพท์มันน่าจะแบบสเปคไม่พอหรือเปล่าหรือว่ามันกินพื้นที่เยอะเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยแบบมาแค่นี้นะโอเคเรามาเริ่มอ่านไอ้ตรงนี้กันดีกว่านะเขาเขียนว่าอะไรนะฮะ If you are reading this นะครับผมนะ you are amazing <laughs> ไอ้ยังไม่กดตีน มันบอกว่า คุณกำลังอ่านอยู่ไอ้คุณกำลังอ่านข้อความนี้อยู่นะคุณแม่งสุดยอดเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะไอ้เหี้ย มันอาจจะกวนตีนเราหน่อยนะครับผมนะเอ้ยแต่นี่คืออะไรน่าจะเป็นเอเลนนะดูใกล้ๆหน่อยโอ้ มันคืออะไรอ่ะอันนี้แค่นี้เหรอมีให้ดูแค่นี้เองเหรอโอ้อะไรเนี่ยนี่น่าจะเป็นเอเลนนะครับผมนะโอ้ผมชอบท่ายืนตรงนี้มากโอ้ท่าเดินโอ้ท่าเดินเราก็อย่างเท่ฮะลืมดูเลย โอ้ moonwalk <laughs> เอ้ยผมชอบอ่ะมุมมองที่หนึ่งไอ้ที่ดีอยู่นะครับผมนะเออชอบมุมมองที่หนึ่งนี่ โอเคลองไปเหยียบดิหุยเหยียบได้ด้วย เกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลยสัตว์เลย ดูดิมันเกาะไงโอ้มือแปะฮะ อุปกรณ์ขยายสามมิติ มันตรึงไว้ตรงไหนเปล่าก็ไม่ได้ตรึงไว้ตรงไหนไอ้เหี้ยมันเกาะสไปเดอร์แมนจริงเนี่ยโอ้ท่าอย่างเท่เลย เหยียบหน่อยเพื่อน ดูหน้าหน่อย โอ้เอเลนจริงด้วย โอ้ โอ้ยล่วง โอ้โห โอ้อย่างเท่ฮะ โอเคนะฮะก็สำหรับ Easter Egg นะฮะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดีกว่านะเผื่อแบบไปลองหา Easter Egg นะครับผมเผื่อเจออีกนะเผื่อมีอีกอันหนึ่งนะครับผมนะโอเค เราจะออกไป น่ารักนะครับผมนะแล้วก็ไปโหมดอะไรดีผมคิดว่าโหมด training หรือโหมด Survival ผมว่าโหมด training น่าจะมีลุ้นมากกว่านะจริงๆโอเคเดี๋ยวลองไปโหมด training นะฮะซึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าในคอมมันโหมด training หรือว่าโหมดSurvival นะ เข้ามาฮะโอเค นี่ไง Easter egg บ้านบัก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหา Easter egg กันพร้อมๆกันกันแล้วกันนะสิ่งที่ มันจะแอบได้ ต้องเป็นจุดเด่นที่เราคาดไม่ถึงฮะ หมายความว่าไงว่าจุดเด่นที่เราคาดไม่ถึง ในคอมมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคือมันจุดเด่นแล้วเราคือแบบเราคาดไม่ถึงอะเข้าใจว่าเราจะบินผ่านไปตลอดนะฮะโอเค เราจะดู ตรงไหนที่เป็นจุดเด่นที่แบบ เราคาดไม่ถึงบ้างวะ ดูมุมนี้ดิไม่มีฮะในบ้านมีไหมโอ้ไม่มีครับผม โอเค บนกำแพงลองไปดูบนกำแพงไหมเพราะว่า ตั้งแต่อัปเดตมาคือผมยังไม่ได้ดูบนกำแพงเลยทุกคน ดูดิเผื่อมี อะไรน่าสนใจอะบนกำแพง ผมเล่นไปเล่นมามุมมองที่หนึ่งก็เล่นง่ายดีนะ จากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่ามุมมองที่หนึ่งเล่นยากนะครับผมนะก็มีน้องๆหลายคนเขาบอกว่าพี่มุมมองที่หนึ่งผมว่าเล่นง่ายกว่านะ ผมก็เล่นไปเล่นมาผมก็รู้สึกงั้นจริงวะ ว่าตอนแรกผมมาครั้งแรกไงผมอาจจะมึนๆนะเพราะว่าผมเคยเล่นแต่ในคอมไงเข้าใจป่ะคือผมไม่ค่อยได้เล่นในโทรศัพท์นะครับผมนะไอ้เหี้ยกูนี่เป็นปัญหาทุกเกมเลยแต่กับการขึ้นกำแพงเนี่ย เกมเลยที่เป็นไททันที่ขึ้นกำแพงผมขึ้นไม่ค่อยได้ฮะโอ้คือมาแล้ว โอ้ปืนนี้เป็นปืนเวอร์ชันในคอมเลยครับผมทุกคนดูดิว่ามีอะไรบ้างมีอะไรซ่อนบ้างไอ้น้อง ไม่น่ามีอะไรนะ โอเคตรงนี้มีอะไรเปล่า เอ้ยกระโดดไม่ขึ้น เอ้ยกระโดดไม่ขึ้นจริงนี่ โอ้ย แย่ละ ล่วง โอเค โห ไอ้เหี้ยปืนมันเยอะจังวะ ปกติมันก็เยอะอย่างนี้อยู่แล้วแหละนะแต่ผมไม่คิดว่า ทางผู้พัฒนาเขาจะใส่มาให้เปลืองนะฮะผมต้องไปดูก่อนดูทุกอันเผื่อมันจะมีอะไรเพราะว่า อย่าลืมนะนี่เป็นในโทรศัพท์นะครับพื้นที่มันมีจำกัดนะครับผมแต่ว่าเขาก็พยายามใส่ปืนมาแน่มันต้องมีอะไรฮะต้องไปดูก่อนเพราะว่าส่วนข้อมูลกำแพงมันก็ไม่น่าจะมีอะไรให้แบบ ให้มาดูไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เอามุมนี้ดีกว่างั้นอ่ะ มันจะได้แบบ อ๋อ กดนี้เพิ่มแก๊ส โอเค กูโง่ตั้งนาน โอเคครับผมนะ กดกระโดดเสร็จแล้วก็ปล่อยแก๊ส ไอ้เคียกระโดดไม่ขึ้นเหมือนเดิม ไม่น่ามีอะไรนะผมว่า <laughs> กูคิดมากไปเองหรือเปล่าวะ มันบังคับปืนได้ปะ หรือข้างนอกกำแพงมันจะมีอะไร มีแป้นอะไรให้เหยียบไหม เผื่อมีไททัน60 เมตรไง ไม่น่ามีนะ โอเคฮะ ไม่น่ามีครับผมนะฮะโอเคก็สำหรับ Easter egg ของเกมนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ รูปร่างแบบประมาณนี้เหมือนในคอมอยู่นะครับผมนะแต่ว่าแนวสับมันค่อนข้างที่จะโหลดระยะไกลไม่ได้นะถ้ามันโหลดระยะไกลได้ผมว่าภาพมันสวยมากเลยนะจริงๆแล้วเพิ่มแสงอาทิตย์สักหน่อย แล้วก็แหลกด้วย <laughs> เพิ่มความแหลก คือผมเล่นแนวสับภาพมันไม่ได้แตกเลยนะเวลาผมทำคลิปลงแล้วก็ไปอันนี้ในคอมนะครับผมนะไป render ในคอมภาพมันแตกว่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเนี่ย ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ ไม่เจอแล้วสำหรับใครที่แบบเจอ Easter egg อะไรอีกนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะโอเคก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมพามาดู Easter egg แบบเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะครับผมนะโอเคก็ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye